สวัสดีครับผมอยู่กับผมนายตั้งใจครับผม ครับพี่น้อง วันนี้บรรยากาศ เป็น บรรยากาศดีครับ อากาศดีมื้อนี้ อากาศเป็นหนาวๆครับ ก็เลยสิพาพี่น้อง หาเลาะปลูกพริกครับ เนี่ยพริกที่ คลิปก่อนๆผมได้ลงไว้ ที่ ถึงขั้นตอนการที่เฮาเพาะเนาะครับเนาะ ตอนนี้พริกเฮาก็ใหญ่แล้วครับนี่ เบื้องต้นใหญ่แล้วครับ แต่ว่าลำจะบ่แข็งปานใด เพราะว่าผมบ่ได้เอาออกตากแดด เดี๋ยวเฮาจะเลือกเอาต้นใหญ่ๆครับ ต้นใหญ่ๆ จะออกไปปลูก ตาม โอ้ ติดขึ้นมาเบิดเลยครับ เนี่ย ต้นน้อยก็ เอาไปปลูกใช้กันไว้โลดครับ เอาไปเน็บปลูกครับ ตามโคนทุเรียนตามเงาทุเรียน เดี๋ยวเราเลือกถอนเอาแต่ต้นใหญ่ๆครับพี่น้อง เนี่ยต้นใหญ่ๆแข็งๆ พอดีพันธุ์พริกนี่ ผมบ่ได้เอาออกมา ถือแดดครับต้นมันก็เลยเป็นแบบว่า ยังบ่แข็งปานใดเนาะครับเนาะ เพิ่งย้ายออกมา ใส่แดดมื้อนี้นะครับ เพราะว่าตอนมันอยู่ในห่มนะ เหมือนมันต้นหน่อยครับพี่น้อง เหมือนมันต้นหน่อยผมก็เลยบ่ได้เอา คิดว่ามันจะบ่ทนแดดเนาะ อย่ามันตาย เพราะว่าช่วง 2-3 มื้อก่อนหน้านั้น แดดมันจัดแห้งครับ แดดมันร้อนแห้งแบบ ร้อนร้ายเลยนะครับ วันนี้ก็มา ฝนตกเลยก็มาหนาวครับนี่ โอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลงแบบ ตั้งโตนำบ่ทันครับ เดี๋ยวเราเลือกเอา ปลูกไปนำครับปลูกไปนำเรื่อยๆ ต้นไหนมันใหญ่เขาเอาไปปลูกไปเรื่อยๆครับ เพราะว่านั่นตั้งใจผมกับ นี่ อันนี้คือ เขาปลูกเสริมครับนี่ผมปลูกเสริม ตัวนี้รุ่นก่อนนี่ออกดอกแล้ว เขาจะปลูกไปเรื่อยๆรอบโคนต้นทุเรียนเท่านี้ครับ ก็จะปลูกไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆทุเรียนก็กำลัง ถือฝนกำลังได้ยอดครับนี่เขาก็ต้องมาฉีด เดี๋ยวฉีดห้อมไปฉีดอิหยังก็ฉีดกันแมงกันยังไหวน้ำครับเนี่ย แต่บ่ออันนั้นก็จะเป็น น่าจะเป็น มื้ออื่นมื้อฮื้อผมจะฉีดกันแมงไว้ เดี๋ยวลง ฮอร์โมนก่อนครับ ลงฮอร์โมน เร่งเขียวเดี๋ยวผมขออนุญาต ตั้งกล้องครับปึ๊บ ปลูกกับบ่ยากครับพี่น้องนี่มีดจิ๊บ กันเน็บเลย มีดเสียบ เพราะว่าดินมันฝนมันตกครับฝนมันตกมันก็มีดเสียบเน็บเน็บเน็บไปเลยครับ ถ่ายคนเดียวครับมัน เอามีดเสียบแล้วก็เน็บเลย เพราะว่ามัน ติดง่ายอยู่ครับ ติดง่าย โอ้ยลำบากครับพี่น้อง ถ่ายก็ถ่ายคนเดียว ถ่ายคลิปก็ได้ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น กล่องก็ยังบ่หันมา <laughs> กล่องก็บ่หันมาครับกล่องก็บ่มานำ ปลูกไปเลยครับ ปลูกไว้ที่ๆก็ได้ ห่างก็แล้วแต่ สะดวก ของไผของมันเขาก็เน็บไปเลย เพราะว่า ขอดีเนาะครับเนาะ ของการปลูกพริกเนี่ย เรื่องแล้วเราได้เก็บขายครับพี่น้อง ท้องคือถ้ามันต้นใหญ่นะ หลายคนสิว่ามันสิไปง้ำต้นทุเรียนบ่ง้ำหรอกครับ ข้อดีคือถ้ามัน อยู่รอดมันก็คือ มันก็จะเป็นห่ม บังพื้นดินบริเวณที่โคนทุเรียนนะครับ บ่ให้แดดมันไหม้แห้ง ยาม มันแดดร้อนๆครับ มันก็จะเป็นห่ม บัง โคนทุเรียนไว้ เพราะว่าโคนทุเรียนเฮาก็สิ เฮ็ดให้มันสะอาดแปลน บ่ให้มันมีหญ้านะครับ แต่ ข้อเสีย ถ้าเกิดว่าเราเฮ็ดแปลนหลายก็คือ แดดมันส่องไปถือหาทุเรียนครับ เฮ็ดให้ทุเรียนเรามีปัญหาอีกครับ